เคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้หญิงบางคนอะไปไหนก็มีแต่คนเอ็นดูทำอะไรก็โชคดีไปหมดเลยอะได้โอกาสง่ายๆ ชีวิตไหลลื่น มีคนคน support คลิปเนี้ยแป้งจะมาเล่า ความลับจริงๆ ที่ผู้หญิงแบบเนี้ยมีเหมือนกันเลยทั้งโลก Lucky Girl Syndrome Hi everyone, welcome back สู่ช่อง Healthydoll นะคะ คลิปนี้แป้งจะมาพูดถึงสิ่งที่มันแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างเป็นอีกหนึ่งหัวข้อหนึ่งที่แป้งรู้สึกว่าอยากพูดถึงมากๆเลย พูดถึงแล้วมันใจฟูอะไม่ต่างจากเรื่องของความรักเลย เพราะ Lucky Girl Syndrome เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน character ของผู้หญิงที่อยู่ใน Healthy Feminine ถ้าดูคลิปก่อนๆหน้านี้ที่แป้งสอนเรื่อง Feminine Energy มา จะสังเกตว่าจริงๆ แล้ว character ของ Lucky Girl เนี่ย แท้จริงแล้วพวกเธอก็คือ Healthy Feminine มากๆเลย เดี๋ยวจะมาพูดถึงความเชื่อมโยงนะคะ แล้วก็จะมาถอดรหัสถอดบทเรียนด้วย คลิปนี้ค่อนข้าง Personal มาก เพราะว่าแป้งไม่ได้สอนจาก textbook คลิปนี้แป้งถอดจากประสบการณ์ของตัวเองจริงๆ ตั้งแต่เมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาแป้งเริ่มเข้าสู่วงการสัมมนาอ่านหนังสือเยอะมากในการพัฒนาตัวเอง เข้าสัมมนาเยอะมาก ตกผลึก แล้วก็ทำ inner work กับตัวเองเยอะมากๆเลย แป้งอะก็เปลี่ยนจากคนที่เคยคิดลบกับตัวเอง คนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องว่าแบบว่าตัวเองจะเป็นคนที่โชคดีอะเปลี่ยนมาเป็นแป้งในทุกวันนี้ที่ชีวิตมัน flow มาก มันไหลลื่น แล้วก็ไปไหนก็รู้สึกว่าแบบ เออ มีความสุขจังเลยอะแบบมีแต่ privilege ในชีวิตจริงๆชีวิตเรามัน flow แล้วก็มันง่ายมากๆ จริงๆอะค่ะ สิ่งเหล่านี้ vibe character เหล่านี้เป็นสิ่งที่แป้งอยากจะเอาออกมาสอน แป้งอยากจะถ่ายทอดให้ผู้หญิงไทยได้เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้มากๆ เพราะว่ามันเป็น privilege ที่พวกเธอทุกคนมี คือมันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเราอะค่ะ ทุกคนเกิดมามีอย่างที่แป้งอะชอบบอกเสมอเลยว่าเธอไม่จำเป็นจะต้องสร้าง feminine energy เพราะว่านี่คือสิ่งที่เธอเกิดมาพร้อมพลังงานนี้เลย แค่เรียนรู้เข้าใจ วันนี้ค่ะ เรื่องของ Lucky Girl Syndrome Feminine Energy มันเป็นเหมือนการทำงานกับตัวเอง และคลิปนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ถ้าดูคลิปจบและเอาไปใช้ตาม แป้งมั่นใจว่าชีวิตเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พร้อมแล้วไหม พร้อมแล้วเริ่ม อธิบายก่อน Lucky Girl Syndrome อะค่ะ ผู้หญิงที่โชคดี คือมันเป็นคำศัพท์ที่ฝรั่งเขาชอบใช้กันสำหรับเรียกผู้หญิงบางกลุ่มบางคนว่าแบบเป็นคนที่ โชคดีอะซึ่งคำว่าโชคดีเนี่ยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้หญิงที่ดวงดี คือมันไม่ได้เกี่ยวกับความมูหรือว่าความเชื่ออะไรเลยนะ แต่จริงๆแล้วอะมันคือทัศนคติ มันคือ mindset ที่อยู่ข้างใน ที่ทำให้เธอกลายเป็นคนที่มีพลังงานที่ดี และสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ โอกาสต่างๆ เข้ามาได้ เพราะว่าอย่าลืมว่า essence ของ feminine energy คือการ attract คือการเป็นตัวเอง แล้วก็ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการลงมือทำว่าจะต้องทำให้มากขึ้น จะต้องทำให้หนักขึ้น แบบที่โลกนี้สอนเรา การเป็น lucky girl ไม่ได้หมายความว่าชีวิตทุกด้านจะต้อง perfect แต่พวกเธอมีนิสัยอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตมันง่าย มันไหลลื่น แล้วก็เปิดพื้นที่ให้โอกาสสถานการณ์ความช่วยเหลือเข้ามาแบบง่ายๆ คือพูดง่ายๆไปไหนก็มีแต่คนอยากช่วย มีแต่คนอยาก support อะวันนี้แป้งจะมาสรุปให้ฟังเป็น ห้า ข้อ ห้า ข้อ ห้า นิสัยที่ผู้หญิง Lucky Girl มีเหมือนกันทั้งโลก ไม่น่ารักไหมแป้งว่ามันเป็นธีม winter ดี แล้วก็ก็เลยเอาขนอันนี้มาใส่ <laughs> ซึ่งจริงๆก็จะติดเสื้อมันก็ติดไม่ได้ ก็เลยถือเอาไว้ละกัน <laughs> มันดูน่ารักแบบน่ารักมาก โอเคมา ข้อแรกนะคะ เธอ Lucky Girl อะค่ะ เธอเป็นคนที่มองเห็นด้านดีในทุกๆเรื่องของชีวิต คือคำว่ามองเห็นด้านดีในทุกๆเรื่องของชีวิตอะไม่ได้แปลว่าเป็นคนโลกสวยแบบสวยไม่ลืมหูลืมตาไม่อยู่กับความเป็นจริงอะไรเลยเนาะ แต่สิ่งที่แป้งพูดถึงอะมันคือพลังของการโฟกัส การโฟกัสไปที่ด้านดี ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกอะค่ะ มันมีสองด้านเสมอเอ่อถ้าเกิดใครมีเหรียญอยู่ใกล้ๆตัวเนาะ ลองนึกถึงเหรียญนะคะ เหรียญเนี่ยมันจะมีด้านหัวแล้วก็ด้านก้อยใช่ไหมคะ ทุกเรื่องในชีวิตของเราอะมันมีสองด้านเสมอ มันจะมีหัวแล้วก็มีก้อย ทุกอย่างเหมือนกัน มันจะมีขาวแล้วก็มีดำ มีซ้าย มีขวา มีบน มีล่าง มีทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก มีกลางวัน มีกลางคืน มีผู้หญิง มีผู้ชาย ทุกเรื่องในชีวิตของเราอะค่ะ และมันไม่ได้แปลว่าการที่เรามองแต่ด้านดี เอ่อ มันจะทำให้อีกด้านหนึ่งมันไม่เกิดขึ้นจริง เรารู้ว่ามันมีอยู่จริง เพียงแต่ว่าเราโฟกัสมองที่ด้านไหน และทุกครั้งที่เราโฟกัสไปที่อะไร สิ่งนั้นมันจะขยายมากขึ้น การเป็นผู้หญิง Lucky Girl อะค่ะ พวกเธอจะมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือ มักจะโฟกัสมองไปที่ด้านบวกเสมอ หมายความว่ารู้แหละว่าโอเคเหตุการณ์เนี้ยมันมี consequence อะไร มันมีด้านลบอะไร มันมีสิ่งที่ไม่สบายใจอะไร แต่จะไม่จมอยู่กับด้านลบหรือว่าเรื่องลบๆ energy ลบๆนั้น เชื่อป่าวว่าตอนที่แป้งนั่งเตรียมคลิปนี้อยู่อะ แป้งนั่งคิดตัวอย่างของข้อเนี้ย แล้วแป้งคิดนานมาก แป้งคิดไม่ออก เออ แป้งคิดไม่ออกจริงๆ คือแบบพยายามคิดว่า เฮ้ย มันมีอะไรที่แบบ เอ่อ อะไรที่จะสามารถเป็นตัวอย่างเรื่องนี้ได้ เพราะว่าแป้งอะ เทรนตัวเองตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบหกอะค่ะ ที่เริ่มสนใจสายพัฒนาตัวเองอะ แล้วก็เรียนสัมมนา แล้วก็อ่านหนังสืออะ ก็คือ เก้า ปีแล้วที่แบบเหมือนอยู่ใน environment mindset แบบเนี้ย มันเลยทำให้แป้งนึกไม่ออก เออ <laughs> นึกไม่ออกว่า เฮ้ อะไร อะไรมันไม่ดีเนาะ เพราะว่าสำหรับแป้งคือทุกอย่างมันแบบที่เกิดขึ้นมันคือมันดีเสมอ ก็เลยแบบ อ่ะ พยายามมองหา ยกตัวอย่าง คืออยากจะยกตัวอย่างให้แบบทุกคนเข้าใจว่าอะไรคือการมองสองด้านนะ ก็เลย อ่ะ ยกตัวอย่างนี้ก็ได้ว่า วันเนี้ยค่ะ เป็นวัน วันนี้เป็นวันพฤหัส แล้วก็วันเนี้ยค่ะ เอ่อ พี่เอเจอะไม่ได้ ไม่ ไม่ได้กลับมาทานข้าวเย็นด้วย อืม คือนึกไม่ออกจริง โอเคปะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีนะ รู้สึกว่ามันแบบจริงๆก็ค่อนข้าง happy อยู่ <laughs> ไม่ได้ happy ที่เขาไม่กลับบ้านนะ คือตั้งแต่แต่งงานมาค่ะ คู่ของเราอะจะมี เราจะกลับมาทานข้าวเย็นด้วยกันเสมอ คือแทบจะนับครั้งได้เลยในสองปีที่ผ่านมาที่เราไม่ได้ทานข้าวเย็นด้วยกัน แล้วก็มันเหมือนมันเป็นแบบกฎในครอบครัวที่แบบไม่ไม่ได้มีใครบัญญัติขึ้นมาเนาะ แต่ว่าเหมือนเราอยากใช้เวลาด้วยกันมากๆ ทุกเย็นคือเราอยากจะเจอกัน แล้วก็อยากจะแบบนั่งกินข้าวแล้วก็นั่งคุยกัน เอ่อเย็นเนี้ยค่ะ เป็นวันที่พี่เอเจอะไปเตะบอล คือเขาว่าออกไปทำงานตั้งแต่เช้าละ แล้วแป้งก็อยู่บ้าน ปกติอะเขาจะต้องกลับมาตั้งแต่ประมาณ สี่ห้าโมงละ แต่ว่าวันเนี้ยเป็นวันที่เขาอะจะไม่ได้กลับมาทานข้าวเย็นด้วย เพราะเขาบอกว่าเออเขาอะเหมือนคือเวลาสเกดูค่อนข้างไทยแล้วเขาอยากจะไปเตะบอล เออ เราแบบแป้งก็รู้สึกว่า เออ ก็ดีเนาะ แบบเหมือน คือเราอะกินข้าวด้วยกันทุกวันเลยอะ แล้ว การที่วันเนี้ยเราไม่ได้กินข้าวด้วยกันก็คือแยกกันกินข้าว ก็ดีเนาะ คือแป้งก็จะได้มีเวลาช่วงเย็นในการแบบดู YouTube หรือว่าทำอะไรที่แป้งอยากทำ ที่แป้งเคยทำตอนที่ตอนยังไม่แต่งงานอะ คือสมัยก่อนแป้งก็จะมีเวลาแบบนั่งคุยกับแท็บ หรือว่านั่งดู YouTube แบบแบบที่แป้งอยากดูอะค่ะ แบบที่พอแต่งงานแล้วไม่ได้ทำ เพราะว่าเราก็จะเลือกหนัง แล้วก็แบบเออนั่งดู Netflix ด้วยกัน เหมือนใช้เวลาด้วยกันแทนอะ เย็นเนี้ยแป้งก็เลยคิดว่าเออดีนะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่แป้งอะได้ได้เหมือนกับเป็นแบบ solo date แบบอยู่อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ย อ๋อโอเคนึกออกละ เออเดี๋ยวเดือนหน้าแป้งกำลังจะไปต่างประเทศไปประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็พี่เอเจไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าเขาเหมือนกับเขามีงานที่แบบติดพันอะไรเงี้ย แล้วเขาหยุดนานขนาดนั้นไม่ได้ ซึ่งก็แวบแรกแป้งรู้สึกว่าเอออยากไปเที่ยวด้วยกันจังเลย แล้วแบบเออแล้วถ้าเราไปคนเดียวเราก็ต้องเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย แต่ก็อีกแวบหนึ่งก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันก็ดีนะ เพราะว่าเราก็จะได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำ แบบเหมือนกับเราก็จะได้ไปเที่ยวคนเดียวไปลองอะไรแบบโดยที่ เหมือนมันก็เป็นมันมันก็น่าจะสนุกดีอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่เออเราไม่เคยทำในการได้ไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย คือแป้งคิดว่า quality นี้อะค่ะในการสามารถมองทุกอย่างให้เป็นด้านดีได้อะ มันเป็น quality ที่ดียอดเยี่ยมมากๆเลย เอ่อกว่าแป้งจะมาคิดสามารถคิดบวก มองทุกเรื่องในแง่บวกได้ขนาดเนี้ย ถามว่าแป้งเป็นคนมองโลกในแง่บวกตั้งแต่ เกิดมาเลยไหมก็ไม่นะ จริงๆแต่ก่อนแป้งจะเป็นคนค่อนข้างคิดลบ แล้วก็แบบเหมือนมองทุกอย่างเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาแบบอะไรไปหมดเลยอะ skill เนี้ยเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้นะคะทุกคน แล้วมันดีมากๆเลย เราแค่ shift มุมมอง แทนที่จะมองด้านที่เรากังวล เราไปมอง คิดถึงเหตุการณ์นั้นแทนว่า แล้วมันมีเรื่องอะไรดีๆอยู่ในเหตุการณ์นั้น มันมีสิ่งดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์นั้นได้บ้าง แล้วเวลาที่เราฝึกตัวเองอะให้มองโลกแบบนี้ค่ะ ชีวิตมันแบบดีมากเลยอะมันรู้สึกว่าแบบ เอ้ย เหมือนชีวิตเปิดประตูให้กับเรา เฮ้ย อันนี้ก็ทำเพื่อเรา เราจะรู้สึกว่าโลกเนี้ยอยู่ข้างเรา เราจะรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิตอะเกิดขึ้นมาเพื่อเรา นิสัยที่สองของ Lucky Girl นะคะ ก็คือเธอจะสนุกกับการใช้ชีวิต เธอจะรู้สึกว่าการใช้ชีวิตแต่ละวันอะเป็นเรื่องสนุก มันจะมี vibe ของความ playful ความสนุกสนาน ทำอะไรด้วยความสนุกอะค่ะ เธอจะ enjoy ในการใช้ชีวิต มันจะไม่ใช่การใช้ชีวิตด้วยความแบบต้องทำ I get to do it ก็คือฉันน่ะเลือกที่จะทำ ไม่ใช่ I have to do it ทุกอย่างที่เธอทำอะคือสิ่งที่เธอเลือกที่จะทำ แล้วทำมาจากพื้นที่ของความสนุก เวลาที่เธอ enjoy ในการใช้ชีวิตอะค่ะ อาหารมันก็จะอร่อยขึ้น กาแฟมันก็จะหอม บ้านมันก็จะน่าอยู่ ทุกอย่างมันจะแบบมีความสนุก มันจะเป็นเหมือนการเติมสีให้กับชีวิต แล้วเวลาที่เราอยู่ใน vibe ของความสนุกความ playful เนี่ยค่ะ เป็นโลกจะตอบสนองต่อ vibration แบบนี้ เมื่อวันก่อนแป้งกับพี่เอเจมีโอกาสได้คุย deep talk กัน แป้งอาจจำคำถามไม่ได้ละ แต่ว่าแป้งจำคำตอบของเขาได้ ก็คือพี่เอเจบอกว่าเขาอะแต่ก่อนที่เขาจะเจอแป้งอะคือเขาก็มีเงิน มีงาน งานก็ดีเงิน มีบ้าน บ้านในฝันที่เขาอยากมี อยู่กับครอบครัวของเขา แต่เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเลย เขาไม่มีความสุขเลย จนกระทั่งเขาได้เจอแป้ง เราคือเขาบอกว่าสำหรับแป้งอะแป้งเป็นเหมือนกับแป้งคือแป้งทำให้ชีวิตของเขาดูมีสีสันอะคือแป้งทำให้ชีวิตขาวดำของเขามีสีสันอะเราแบบมันมีหลายครั้งมากๆเลยอะที่ เวลาที่เราอยู่ด้วยกันในบ้านใช่ไหมคะ แล้วคือแป้งก็ทำอะไรของแป้งอะ เออแล้วเขาเดินผ่านมาแล้วเขาเห็นแป้งเขาก็ขำแค่นั้นเลยแล้วแป้งก็ถามว่าแบบที่รักขำอะไรอะเขาก็คือแบบ เขาแค่ขำอะคือคือเขามีความสุขที่เขาเห็นเราอะ อย่าง <laughs> แบบเออไม่ว่าแป้งจะแบบนั่งอยู่ที่โซฟาหรือแป้งจะแบบ <laughs> กำลังจะนอนแล้วแป้งใส่ถุงเท้าอย่างเงี้ยคือเขาก็ขำคือเขาบอกว่าไม่รู้คือแบบดูน่ารักคือดูดูมีความสุขคือเขาเขามีความสุขอะ พาไปข้อที่สามเลยละกันคือ Lucky Girl อะค่ะจะมีความสุขง่ายๆในชีวิตเวลาที่เรามีความสุขง่ายๆในชีวิตอะเราจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขามีความสุขไปด้วยการมีความสุขกับเรื่องเล็กๆอะที่มันอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับเงินก็ได้เมื่อหลายปีก่อนเคยมีรุ่นพี่แป้งคนหนึ่งเขาบอกว่าแป้งอะเป็นคนที่มีความสุขง่ายมากคือมีความสุขกับเรื่องเล็กๆคือแค่แดดออกเราได้นั่งตากแดดคือแป้งมีความสุขละ หรือว่าแบบ มีกาแฟ นั่งด้วยมีนกมาแบบร้องที่ริมระเบียงแป้งมีความสุขละคือการมีความสุขกับเรื่องง่ายๆแบบเนี้ยค่ะมันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะแต่ว่ามันเป็นการแบบ เราเรา enjoy the moment น่ะแล้วมันเป็นการที่มีความสุขแล้วทุกคนรู้ป่าวว่าไอ้ vibe ความสุขเนี้ยมันเป็น vibration เป็นพลังงานคลื่นพลังงานที่สูงมากๆมันคือ joy อ่ะมันคือสั่นสะเทือนในระดับที่สูงแล้ว การที่เราเซต ตัวเองให้อยู่ในคลื่นพลังงานสูงๆแบบนั้นน่ะได้ มันจะทำให้เราอ่ะก็จะดึงดูดคลื่นพลังงานสูงๆ โอกาส connection ที่อยู่ในระดับพลังงานเดียวกันเข้ามาเหมือนกัน เรื่องของพลังงานนะคะ มันเป็นเหมือนเป็นการจูนคลื่นให้ตรง ในโลกเนี้ยมันจะมีระดับคลื่นเนาะที่ บางคลื่นนะคะ เราได้ยินบางคลื่นหูมนุษย์ของเราไม่ได้ยิน เรื่องของพลังงานก็เหมือนกัน มันจะมีระดับ vibration ที่สูงแล้วก็ต่ำที่ไม่เท่ากัน ยิ่งเราอยู่ในคลื่นพลังงานระดับที่สูงก็คือเรามีความสุข เราอยู่ในความรัก เราอยู่ในความความหวัง ความรู้สึกขอบคุณ gratitude ที่มันเป็นคลื่นพลังงานที่สูงอะเราก็จะดึงดูดสิ่งเดียวกัน connection เดียวกัน คนที่อยู่ในระดับพลังงานเดียวกัน เหมือนคำเอ่อคนที่คนไทยชอบพูดว่าจะเจอคนที่ศีลเสมอกันนะคะ ระดับพลังงานก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเธอใช้ชีวิตอยู่ในความทุกข์ระทมอยู่ในความเศร้า อยู่ในความหม่นความหมองอะ่ะ เธอก็จะ สังเกตได้เลยว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันที่เธอดึงดูดแต่เรื่องอะไรซวยๆ เรื่องอะไรที่มันแบบ อะไรนี่มันคืออีหยังเนาะแบบดึงเข้ามาในโลกของตัวเองเพราะว่าคลื่นระดับพลังงานนะคะ มันอยู่ใน vibration ที่ต่ำแล้วมันก็ดึงสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในคลื่นของความสุขบ่อยๆอ่ะพาตัวเองไปมีความสุขง่ายๆอ่ะคือแค่มีนกมาร้องที่ระเบียงก็คือมีความสุขแล้วอ่ะแล้วเธอคิดดูว่าทั้งวันมันจะมีความสุขมากขนาดไหนอ่ะเซตให้ตัวเองอยู่ในค่าพลังงานสูงขนาดนั้นได้บ่อยๆ มากเท่าไหร่ คือผู้หญิงที่สามารถดึงดูดโอกาสดีๆ connection ดีๆ เข้ามาได้บ่อยมากขึ้นเท่านั้นไง อธิบายให้ง่ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องของพลังงานเลยก็คือ ถ้าเธอมีความสุขอะใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เธออยากอยู่ใกล้คนที่แบบหัวเราะร่าเริงมีความสุขสดใสปะหรือเธออยากอยู่ใกล้คนที่เขาแบบหม่นหมองร้องไห้แล้วก็ขี้บ่นแล้วก็แบบขี้นินทาตลอดทั้งวัน มันคือเรื่องง่ายๆแบบนั้นเลยอะอันนี้คือเรื่องของพลังงาน ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้ว่า แต่ละวันน่ะ ส่วนใหญ่แล้วอยู่ในอารมณ์ไหน มีอารมณ์ไหนที่ชัดที่สุดในแต่ละวัน ถ้าเกิดว่าคนที่อาจจะยังไม่ยังไม่ค่อยได้ work กับตัวเองอะค่ะ อาจจะต้องฝึกในการมี awareness คือการแบบ รู้รู้สึกตัวว่ารู้ทันตัวเองก่อนว่าเธออยู่ในคลื่นอารมณ์ไหน เธอมีความสุขไหมแต่ละวัน โอเค ถ้าตอบด้วยความคิดก็แบบบางคนที่ไม่ได้ใกล้กับ emotion ไม่ได้อยู่ใกล้ใจตัวเองมากๆอะคืออยู่ใน masculine mode มากๆค่ะ การที่จะไปลงไปรู้สึกว่าฉันรู้สึกอะไรอะอาจจะยังทำไม่ได้โดยทันที วิธีที่สังเกตได้ง่ายๆนะคะ ก็คือ ลอง ถามตัวเองเนี่ยวันเนี้ยลองถามตัวเองเลยว่าความรู้สึกที่ชัดที่สุดในวันเนี้ยคืออะไร อะไรคือความรู้สึกที่เธอรู้สึกบ่อยๆมากที่สุด scope ความรู้สึกอันนั้นออกมาอือฮึแล้วจะได้เราเราลองสังเกตตัวเองว่าเธออยู่ในคลื่นพลังที่มันบวกหรือมันลบ เธออยู่ในคลื่นพลังที่มีความสุขหรือว่าอยู่ในคลื่นพลังที่กังวลแล้วก็เศร้า อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะคะในการสังเกตตัวเองว่าเธอกำลังอยู่ในคลื่นพลังงานไหน สำหรับผู้หญิงที่โชคดี Lucky Girl Syndrome เนี่ย ข้อที่สี่ นิสัยของเธอก็คือจะเป็นคนที่ขอบคุณเรื่องราวรอบตัว จะเป็นผู้หญิงที่แบบรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ จริงๆอ่ะป้าอยากจะบอกว่า ตัดเรื่องพลังงานทั้งหมดออกไปก่อนเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอะที่เป็นเหตุการณ์สถานการณ์ภายนอกอะค่ะที่เกิดขึ้นกับเราแต่ละคนน่ะอาจจะไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันมากๆก็คือ คนที่เป็น Lucky Girl อะค่ะ เขา sensitive เขาสังเกตได้ว่ามีสิ่งดีๆอะไรที่เกิดขึ้นกับเขา ในขณะที่คนทั่วไปอะไม่ทันสังเกต จริงๆแล้วเธออาจจะได้ privilege เหมือนเขาเลยก็ได้นะ เธออาจจะมี privilege เดียวกันกับคนที่เป็น lucky girl เลยก็ได้ เพียงแต่ว่าเธอไม่ทันสังเกต สมมติว่าแป้งเนาะ อ่ะ เรื่องจริงเลย เวลาไปตลาดแล้วก็วันนี้ไปซื้อส้ม แล้วก็แบบคุยกับแม่ค้า แล้วก็แม่ค้าก็แบบแถมส้มให้สองลูก แป้งจะแบบ คนที่เป็น lucky girl อะค่ะ เขาจะแบบโอ้ยโชคดีจังเลย โอ้ยแม่ค้าให้ช่วงนี้ฉันโชคดีจังเลย เนี่ยคือการ gratitude แล้วอะ แล้วก็ขอบคุณแม่ค้า เธอคิดว่าแม่ค้าเขาจะแบบอยากแถมให้อีกปะ เอา เอาหัวอกของตัวเองเลย สมมติว่าเธอให้อะไรใครแล้วเขาแบบ อุ้ยขอบคุณนะคะ พี่ขอบคุณมากเลย อุ้ยส้มอร่อยมากขอบคุณนะคะ เธออยากจะแถมให้เขาอีกปะ เธออยากจะให้เขาอีกปะ ใช่ปะ อยากจะให้ใช่ปะ ตรงกันข้าม สถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับอีกคนนึงที่ไม่ grateful เลย ไม่รู้สึกขอบคุณ แม่ค้าแถมส้มให้ เธอก็แบบ เออไม่ต้อง ไม่ต้องแถม ไม่ต้องแถมที่ซื้อมามันเยอะแล้ว อันเนี้ยคือการแบบไม่เปิดรับเลยอะคือการปิดประตูปิดโอกาส แล้วเธอคิดถึงหัวใจคนที่ให้ดิ ว่าเขาแบบอุตส่าห์ให้ ไม่ขอบคุณแล้วยังจะมาแบบ ทำหน้าตูดใส่อีก เธอคิดว่าครั้งหน้าแม่ค้าจะแถมให้ไหม ไม่หรอกใช่ปะ บางครั้งอะค่ะ การแทมบี้อย่าแทมบี้อย่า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 ปัดมือถือมามี <laughs> บางครั้งอะค่ะ สถานการณ์รอบตัวมันไม่ได้แตกต่างกันนะ แต่คนที่เป็น lucky girl อะเขามีความ sensitive ที่เขาจะสังเกตเห็นแล้วก็ขอบคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น มันไม่ได้มันไม่ได้สำคัญเลยว่ามันจะเป็นเรื่องห้าบาทสิบบาท หรือว่าเป็นเรื่องแบบราคาหลักล้าน แต่สิ่งที่สำคัญคือเธอรู้สึกขอบคุณไหม เธอรู้สึก grateful ไหม และสิ่งนี้แหละค่ะ ยิ่งยิ่งเธอรู้สึกขอบคุณ ยิ่งรู้สึก grateful มากเท่าไหร่อ่ะ มันยิ่งเป็นแม่เหล็กดึงดูด เปิดโอกาส เปิดรับให้สิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาอีก ข้อห้านะคะ นิสัยของ Lucky Girl เนี่ย คือเธอ พวกเธอมักจะเชื่อว่าเธอคือคนโชคดี อันเนี้ยแป้งเห็นร้อยทั้งร้อยเลยของผู้หญิง Lucky Girl คือเธอเชื่อแล้วก็มั่นใจว่าเธอคือคนโชคดี สมัยก่อนนะคะ แป้งจะเป็นคนที่มีความคิดหนึ่งสมัยเด็กๆเนาะ แป้งจะเคยมีความเชื่อหนึ่งกับตัวเองว่า เออ แป้งอะไม่ใช่คนโชคดี เวลาจับฉลากจับรางวัลอะไรอะไม่เคยได้เลย มันมีจุดเปลี่ยนในชีวิตของแป้งที่วันพอแป้งตัดสินใจอะค่ะว่าไม่เอาหลังจากนี้แป้งจะไม่พูดประโยคนี้กับตัวเองแล้ว แล้วแป้งอะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนโชคดี ทุกคนรู้ป่าวว่ามันมีคริสต์มาสหนึ่งแป้งจำไม่ได้แล้วว่ากี่ปีมาแล้วแต่ว่ามันนานมากๆแล้วแหละ มันมีคริสต์มาสหนึ่งที่โบสถ์ของแป้งอะค่ะ ปกติกินเลี้ยงคริสต์มาสอะมันโบสถ์โบสถ์ของแป้งอะเป็นโบสถ์จีน แล้วก็ โบสถ์เก่าอะค่ะเป็นโบสถ์จีน แล้วก็เขาจะมีกินโต๊ะจีนกันงานเลี้ยงคริสต์มาส แล้วมันก็จะมีการจับฉลากจับรางวัลใช่ปะ ซึ่งทุกๆปีอะคือป๋าแม่อะจะชอบพูดว่าบ้านเราอะไม่เคยได้รางวัลอะไรเลย คือบ้านเราอะไม่เคยได้รางวัลอะไรเลย คือบ้านอื่นเขาก็จะได้ตู้เย็นได้พัดลมได้จักรยาน แป้งอะตัดสินใจว่าไม่เอาหลังจากนี้แป้งจะได้รางวัล และแป้งจะเป็นผู้หญิงที่โชคดี แป้งจะแบบไม่เอาอีกแล้วอะการเป็นแบบคนที่ไม่ได้รับรางวัลไม่ได้ ฉันคือผู้หญิงที่โชคดี แล้วปีนั้นนะแป้งคิดกับตัวเองว่ารางวัลใหญ่คืออะไร แป้งจะเอา รางวัลใหญ่ปีนั้นคือแหวนเพชร คือแป้งอะไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าแบบฉันจะใส่ได้ไหม ฉันจะเอาไปทำอะไร ไม่รู้ แต่ฉันคือคนโชคดี ฉันจะได้รางวัลนั้น ทุกคน นั่นคือครั้งแรกที่แป้งได้รางวัล ได้รางวัลเป็นแหวนเพชร ซึ่งแบบ เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงที่โชคดีคือคนที่เชื่อว่าตัวเองคือคนโชคดี นี่คือสิ่งแรกที่ต้องเชื่อ คือถ้าเกิดเธอจะเป็นคนที่ gratitude เธอจะเป็นคนคิดบวก เธอจะเป็นคนมีความสุขกับชีวิต แต่ถ้าเธอไม่เชื่อว่าเธอเป็นคนโชคดีก็ หลังจากนั้นนะคะ แป้งบอกตัวเองเสมอว่าแป้งคือคนที่โชคดี แป้งไปไหนก็ได้รางวัล แป้งไปไหนก็ได้รางวัล แป้งจับฉลากก็ได้รางวัล แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆ หลังจากนั้นน่ะ แป้งไปไหนก็ได้รางวัล แป้งไปงานไหนแป้งจับฉลาก แป้งก็ได้รางวัล แล้วแบบเมื่อ สองสาม เดือนก่อนอะไปเล่นเกมที่เป็นแบบเหมือนลอตโต้อะค่ะ แป้งได้รางวัลแบบเยอะมากเลยอะแป้งได้รางวัลใหญ่เป็นจักรยานไฟฟ้า แบบคือได้ได้เยอะมากอะได้เยอะแบบ เออ ก็ทั้งหมดมันมาจาก mindset ว่าใช่ ฉัน ฉันรู้ว่าฉันคือคนโชคดี แล้วฉันจะเอาอันเนี้ย แค่เล่าให้ฟังก็รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้ว แค่เล่าให้ฟังแล้วมันแบบมันสนุกอะเธอ เออ แล้วแป้งไม่ใช่คนเดียวไงทุกคน ลองดู ลองดู ลองถามคนที่โชคดีดู เขาคิดแบบนี้เหมือนกัน ถ้าวันเนี้ยเธอเป็นคนหนึ่งที่เคยพูดกับตัวเองว่าแบบ เออ ฉันแบบ ฉันไม่ใช่คนโชคดีอะ ฉันแบบไม่ค่อยมีโชคอะ สิ่งแรกที่ต้องทำนะ คือหยุด ไม่ต้องพูด ปิดปาก อ่ะ ถ้ายังหยุดคิดไม่ได้ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยอย่าพูดมันออกมา ถ้าต่อให้มันเป็นความจริงในหัวหรืออะไรก็ตามนะคะ อย่าทำให้ตัวเองอย่างหนึ่งก็คืออย่าพูดประโยคนั้นออกมา ถ้าการพูดว่าตัวเองโชคดีมันเป็นสิ่งที่ยังทำไม่ได้หรือว่ามันยากเกินไป อย่างน้อยสิ่งแรกที่ทำให้ตัวเองก็คือ อย่าพูดประโยคลบๆเหล่านั้นออกมา แล้วลองสังเกตว่าชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปได้ยังไง คลิปนี้สนุกมาก แค่เล่าให้ฟังก็รู้สึกว่าแบบ เธอ แป้งรู้ว่าคลิปเนี้ยมันเป็นประโยชน์มากๆนะ คลิปเนี้ยถอดรหัสมาให้ ห้า นิสัยนะคะ แล้วก็แป้งมั่นใจว่าถ้าเธอเอาไปใช้ เอาไปทำ ชีวิตเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วก็ถ้าสาวๆคนไหนอยากฝึกใช้อยากเรียนรู้ Feminine Energy วิธีการดึงดูดความรักโอกาสสถานการณ์ดีๆ ความช่วยเหลือความ support ได้ชีวิต soft life แบบง่ายๆ สบายๆ มีความสุขแป้งมีสอนเรื่อง Feminine Energy เอาไว้ในคลิปกันก่อน กด Subscribe แล้วก็กดเข้าไปดูกันต่อได้เลยนะ งานคลิปนี้แป้งไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย